เจ้าของร้านอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะนั่นแหละ
อยู่เดี๋ยวผมขออนุญาตได้ไหมครับ
นี่ผมไม่ใจร้อน รดน้ำต้นไม้ผมชอบเย็น เนี่ยเป็นแบบนี้ผมว่ารถถ้าว่าผมรดน้ำมันก็เย็นนะ เนี่ย รายการนะ
อาหารเนี่ยพี่ดูสเต็กแค่นะ ถามว่าหาสเต็กแบบนี้กินได้ที่ไหน
ราคาล่ะครับ ราคาเป็นไง
100 กว่าบาท เนี่ยก็ต้องมาที่นี่แหละ
ในส่วนของทางพี่เองจะมีข้อชี้แจงอย่างไรบ้าง
มันเป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าที่บ้านของผมเปิดขายอาหาร ในรูปแบบของเป็น คือเราซื้อวัตถุดิบมา ก็ ไม่มาก รสชาติก็จะเป็นแบบของบ้านของเรา เพราะเราทำให้ลูกเราทานนะครับ แต่บังเอิญว่าลูกเราเรียนไง แล้วเราก็ขายได้ ลูกค้าเขาก็ชอบ แต่คนเขาก็มาทานกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็บอกต่อกันนะ เพราะก่อนหน้านี้เขาก็บอกต่อเขาไม่ได้โพสต์โซเชียลอะไรกันนะ แต่มา2 ปีให้หลังเขาก็จะมา แล้วก็มีลูกค้ามาเขาก็มากันเรื่อยๆ เราก็มีแค่5 โต๊ะนะครับ ผมก็จัด ทันผมทำคนเดียวไง คือระบบของเรามันต้องตามระบบของบ้านเรา ถึงจะทันไม่งั้นอาหารก็จะไม่ นี่คือความเข้าใจของคุณของลูกค้าที่เขามาทานที่บ้านผม ก็แล้วแต่คนจะคิดนะ แต่ผมจะพูดให้เขาเสียก็คงจะไม่ได้ หรือว่าจะพูดยกยอตัวเองให้ในทางที่ถูกก็ไม่ได้ นอกจากว่าตอนนี้คนจะเสพโซเชียลเยอะ คุณก็ต้องวินิจฉัยเอาเองนะครับ เขามีอะไรเขาก็โพสต์ทำไมเขาถ้าหากผม ไปด่าอะไรเขา ก็คงผมก็คงจะโดนแจ้งความเลยนะคืนนั้นนะ
ช่วยเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นที่เกิดขึ้น
ผม นี่มันน่าจะ5 นาทีกว่าแล้วนะแม่ค้าหัวเทียมเขาคงจะ
เครียดไหมครับ
ไม่เครียดผมเครียดกับที่ว่าไปซื้อหัวเทียมบดไม่ได้ นั่นจะเครียดเพราะว่ามันเป็นส่วนประกอบสำคัญของการทำอาหารการทำสเต็กคืออาหารบ้านผมจะเป็นอาหารจานเดียวนะครับ คือจานเดียวก็คือกำหนดว่า1 คนก็1 จาน แต่ถ้าคุณจะทานยังไงคุณก็ต้องผมก็จะเป็นคนถามนะครับ คือปกติลูกค้าใหม่ผมก็จะอธิบายว่าใน เมนูนี้จะเป็นยังไงยังไง
เราบอกกับลูกค้ายังไง
ผมไม่ได้ด่าเขานะ เพราะผมจะไปด่าเขาได้ยังไง เพราะผมไม่ได้ ผมต้องเอาตังค์จากเขาสิ
เราพูดแบบไหนครับวันนั้น
ผมก็พูดสุภาพกับเขาแล้วเขาก็เรียกเช็คบิลแล้วเขาก็ไปถามโต๊ะข้างๆแล้วเขาก็ออกไป สมมุติว่าลูกค้ามาเต็มผมก็ปิดประตู เพราะผมกลัวว่าลูกค้าคนอื่นจะมารบกวนโต๊ะ
อืม ก็มีแค่5โต๊ะ
ก็ต้องให้เกียรติกันแค่นั้นเอง
ครับ
คอมเมนต์ของเขา มันจะมีทั้งด้านบวกด้านลบ น้องเข้าใจคำว่าผมขายของไหม ผมก็อยากได้ตังค์ผมไม่อยากที่จะไปไล่อะไรลูกค้านะครับ รูปแบบของผมผมก็ติดป้ายไว้แล้ว ลูกค้าของผมปกติเขาก็น่ารักทุกคนเขาก็เข้าใจนะ ว่าผมมันทำอาหารรูปแบบโฮมเมดไงคือทำอาหารภายในบ้าน เล็กๆวัตถุดิบก็ไม่เยอะ ไปซื้อเองเนี่ยผมยังไม่ได้ไปซื้อของเลย
ครับ
เนี่ยผมต้องปิดประตูแล้วให้น้องนั่งอยู่ก่อน ก็จะด่าผมหน่อย เป็นไงวะ